สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นั้นเราจะมาพูดถึงทางด้านของลุงพล ที่สถานการณ์ที่บ้านกกอก โดยในวันนี้ทางด้านของยูทูบเบอร์ ที่บ้านของลุงพล ได้มีการถ่ายคลิป ที่ลุงพลได้มีการเตรียมของขึ้นรถไว้ ที่ท้ายกระบะรถยนต์ เพื่อที่จะมีการเดินทางไปที่อำเภอวานร จังหวัดสกลนคร โดยมีการนำรถสกูตเตอร์ของลูกชาย ขึ้นรถกระบะ มีลิ้นจี่ มีหม้อข้าว และมีกระเป๋าเสื้อผ้า เพื่อที่จะเตรียมไปทำภารกิจ ในการทำนา ซึ่งคาดว่าคงจะอยู่ที่นั่น ประมาณสัก2 วัน โดยได้นำลูกชาย2 คนไปด้วย ซึ่งทางโซเชียลเขาก็ดูเหมือนว่าเกิดความสงสัย ว่าเหตุใดลุงพลถึงได้ออกจากบ้าน พอระยะนี้นั้นทางฝั่งของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็ได้มีการสอบปากคำเพิ่มเติมอีก2 คนในหมู่บ้านกกอก หรือว่าลุงพลจะมีการหนีอะไรสักอย่าง อันนี้ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลกันนะคะ ส่วนทางด้านของทนายของลุงพล ในวันนี้นั้น ทนายรัชพลก็ได้มีการพูดถึงที่ว่า ลุงพลนั้นเป็นจำเลยของสังคม หลักเกณฑ์ในการตัดสินลุงพล จำเลยของศาลเฟซบุ๊ก โดยลุงพลนั้นตกเป็นจำเลยของศาลเฟซบุ๊ก ทนายรัชพลได้มีการพูดถึง เรื่องที่ลุงพลได้เป็นจำเลยโดยบอกว่า ผ่านมา1 ปีแล้วในคดีของน้องชมพู่ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาใน1 ปี หลายคนก็ได้มีการไปตัดสินลุงพล หาว่าลุงพลนั้นเป็นคนกระทำความผิด อาจจะฟังเขามาก็ได้ หรืออาจจะได้รับข่าววงในอะไรทั้งหลายแหล่ หรือว่าอาจจะคิดไปเองเพราะว่าช่วงนั้นสื่อก็มีการนำเสนอข่าวของลุงพล อยู่บ่อยๆ แล้วลุงพลก็ถูกตำรวจเรียกสอบอยู่บ่อยๆ ทำให้หลายคนคิดว่า ลุงพล อาจจะเป็นผู้กระทำความผิด ซึ่งทนายรัชพลก็อยากจะบอกตรงนี้ว่า อย่าพึ่งไปตัดสินอย่างนั้น แล้วก็สิ่งที่เป็นเรื่องที่ผิด เพราะว่าถ้าคุณตัดสินใครสักคน ว่าควรเห็นว่าควรจะมีสองสิ่งนี้ ที่จะพูด สิ่งแรก คือคุณจะต้องมีพยานหลักฐาน ที่ชัดเจน ว่าเขากระทำความผิด ซึ่งยกตัวอย่างในคดีนี้ ถ้าหากว่าคุณมีคลิป ที่คิดว่าลุงพลนั้นเป็นคนที่ทำให้น้องเสียชีวิต หรือว่า มีคลิปที่ลุงพลอุ้มน้องไปไว้บนเขา อันนี้ก็พอจะเชื่อได้ ว่าลุงพล น่าจะเป็นคนทำความผิด ถ้าหากจะไปตัดสินโดยใช้คลิปก็อาจจะเป็นไปได้ หรือประการที่สอง ที่คุณควรจะมี คือการที่จะตัดสินคนอื่น ก็คือมีคำพิพากษาของศาล โดยตัดสินมาแล้ว ว่าเขาก็ทำความผิด ถ้ามีสองสิ่งนี้เมื่อไหร่ ถ้าคุณมี คุณจะตัดสินใครก็ย่อมทำได้ เพราะว่ามันน่าเชื่อถือ ว่าเขาเนี่ยได้มีการกระทำความผิดจริง เพราะว่าอันดับแรกมีพยานหลักฐาน ที่ชัดเจน ว่าเขากระทำความผิดจริง หรือว่าเขากระทำความผิดจริง ถ้ามีสองสิ่งนี้ได้แล้ว คุณตัดสินคนอื่นว่าเขาทำผิด ก็โอเค มันก็น่าจะยอมรับกัน แต่คุณไม่มีพยานหลักฐานอะไรเลย หรือว่าไปกล่าวหาคนอื่นลอยๆ หรือมีการฟังคนอื่นเล่ามา มันเป็นสิ่งที่เป็นข่าวลือเท่านั้น ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าข่าวลือ และที่ลือมาจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้ ถ้าคุณไปเชื่อ มันก็ไม่สมเหตุสมผล แล้วถ้าในชีวิตจริงคุณเป็นผู้บังคับบัญชา ที่มีลูกน้องเยอะ แล้วถ้าคุณมีความคิดอย่างนั้นในชีวิตจริง คุณจะให้ความยุติธรรมของคุณ ให้กับลูกน้องได้เต็ม 100% หรือเปล่า อันนี้ก็น่าจะคิด เพราะว่าถ้าการใช้เหตุผลของคุณ ในการไปตัดสินคนอื่น โดยที่ยังไม่มีพยานหลักฐาน ที่ชัดเจนเลย ประกอบกับศาลก็ยังไม่ได้มีการตัดสิน แต่คุณกล่าวหาคนอื่นแล้ว อันนี้ถือว่าเป็นความคิด ที่ใช้ไม่ได้ ไม่ได้เรื่องเลย นอกจากการที่ไปกล่าวหาคนอื่น โดยไม่มีพยานหลักฐาน โดยที่ศาลยังไม่ตัดสิน อาจจะมีความผิดข้อหาหมิ่นผู้อื่นได้ แล้วถ้ามีการโพสต์ลงเฟซบุ๊ก ก็หมิ่นประมาทผู้อื่นด้วยการโฆษณา เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ ถ้าใครที่มีแนวความคิด แบบที่มีการกล่าวมาในข้างต้น ให้พิจารณาใหม่ พิจารณาดูก่อนว่า มีพยานหลักฐานที่ชัดเจนหรือเปล่า ถ้าไม่มี อย่าเพิ่งไปตัดสินใครนะ แล้วก็ดูนะว่าศาลตัดสินมาหรือยัง ในคดีนี้ถ้าไม่มี อย่าเพิ่งไปตัดสินใจใคร เอาเป็นว่าท่านผู้ชมคะ เราก็ต้องรอดูกันนะคะ อีกไม่นานนี้ ภายในเดือนมิถุนายน เราก็จะได้รู้แล้ว เพราะว่าท่านผบ.ตร.ได้มีการแง้มแล้วว่า คดีของน้องชมพู่จะมีคำตอบให้ทางด้านชาวโซเชียล และสังคมที่ได้มีการรอคอยกันมานานแสนนาน ถึงเวลาตั้ง1 ปี ท่านผบ.ตร.บอกว่าจะมีการแถลงข่าวให้ชัดเจนอีกครั้ง โดยท่านก็เชื่อว่าจะมีคำตอบที่สังคมพอใจแน่ อย่างนี้ก็ให้ดูกันว่าไม่เกินมิถุนายนนี้ พวกเราก็จะได้รู้กัน ส่วนจะเป็นข่าวดีหรือไม่ เราก็ต้องรอดูกันนะคะ แต่ก็ขอภาวนาว่าให้เป็นข่าวดีตามที่เรารอคอยกันด้วยเถิดสำหรับคลิปนี้นั้น เราก็มีเรื่องราวที่จะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเพียงเท่านี้นะคะ ฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจ ให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ